สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า คิดฮอดกันบ่น้อพี่น้อง คิดฮอดกันบ่น้อ หัวขาวพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวพี่น้อง คิดฮอดกันบ่คะ ว่าซั่นว่า บรรยากาศนะพี่น้อง หนาวคือเก่านะคะพี่น้อง 8 องศานะพี่น้องนะ มื้อนี้วะนะคะ ขอกำลังใจแน่ ว่าซั่นว่า คิดฮอดกันบ่ หายไปหลายมื้อหลายเว็นนะคะพี่น้อง บ่สำบายนำนะคะ เฮ็ดธุระทุลังนะคะพี่น้องคะ เฮ็ดธุระทุลัง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะพี่น้อง ดูแลตัวเองแน่ อันหยังแน่ค่ะพี่น้องคะ กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง ดูแลตัวเองแน่ ไปหาหมอนะคะ แต่ว่าบ่ทันแล้วดีแค่ดอก บ่ได้ไปหาไผนะคะพี่น้อง งานนะคะ ยุ่งนำนะคะพี่น้อง ตื่นมาแต่เช้า ไปเบิ่งพ่อปู่ก็แล้วกลับมากินนะคะพี่น้อง กลับมาเฮ็ดงานนะคะ เทิงดูแลตัวเองนำพี่น้องเอ้ย อาการบ่กะบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ก็ดูแลตัวเองว่าซั่นว่า สัมปะปิสัมปะพันเนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังใจเท่านั้นที่สู้ได้นะคะพี่น้องคะ บางทีก็เมื่อยนะพี่น้อง มาถึงบ้านก็เมื่อยแอแลนะคะ ปวดหลังปวดเอวพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าอยากแซวนะคะพี่น้อง มื้อใดสิรวยจักเทื่อว่าซั่น ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย โอ้ย ถูกลอตเตอรี่อะ ฝรั่งพี่น้อง มืดไปอีกแล้วฝน ฝนตกดีกว่าอันหิมะตกพี่น้อง เอ้ย หิมะตก มื่น อันเคล็ด ขาเคล็ด เอวเคล็ดพี่น้อง ก้นกบ พี่น้องเอ้ย ดีตัวหามันนั่น เอาเข่าลงพี่น้อง เอาเข่าลงก็เจ็บว่าซั่นนะ เขาบ่ให้ดอกพี่น้อง หน้าด้านว่าซั่น หน้าด้านแบ่งเอาพี่น้อง อยากได้ที่เขาว่าซั่น ที่แพงเด้พี่น้องเด้อว่าซั่นว่า เออ ถ้าได้กลางถนนนี่ โอ้ พี่น้อง ที่แพงว่าซั่นว่า ตามถนนที่ย่างเนี่ย โอ้ แพงคักพี่น้อง ราคาแพงคักพี่น้องค่ะ แพงแฮง แฮงแฮงนะคะพี่น้อง กับบรรยากาศนะพี่น้อง ลมว้อยว้อยว้อย เบิ่งบ่ พุ้น มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้านะคะ พุ้น เบิ่งขี้เมฆพุ้นนะคะ นะพี่น้อง ขี้เมฆดำดำนั่น แม่นโลด ฝนละโตฝนเลยนะพี่น้อง พุ้น อากาศเย็นนะพี่น้องค่ะ เย็นแฮงๆนะคะ ลมพัดว่อยๆนะคะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ บนต้นไม้ก็โลนๆเบิดแล้วนะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ก็เดือนกุมภามีนานี่ก็ว่าสิอันไปซื้ออัน ดินไว้นะคะพี่น้อง ซื้อดินไว้สิปลูกบักแข้งปลูกบักเขือนะคะสิกล้าเม็ดไว้นะคะพี่น้อง สิกล้าเม็ดไว้นะคะ มัน สิปีกมันอันนี้ก็ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง ดอกกุหลาบนี่ก็บ่ทันนะคะพี่น้องกำลังสิโป่งนะคะพี่น้องคะ เบิ่งเอานะคะคุณอัน ตูเพนดาเขาก็เพิ่นก็คือสิเก็บไว้พุ่นนะคะเพิ่นยังบ่ทันมาเก็บนะคะทางอำเภอเพิ่นบ่ทันมาเก็บแต่ว่าสิมีงานหยังอีกเนาะพี่น้อง อันนั้นพาเหรดก็ยังอยู่นะคะพี่น้องคะ บรรยากาศนะเพิ่นเอาป้ายมาปักแล้วพี่น้องพอดีเพิ่นเก็บอันหยังเก็บออกเพิ่นก็ป้ายมาปักไว้นะคะ ดอกกุหลาบดอกหยังเพิ่นไว้เขียนไว้เบิดนะคะพี่น้องคะ เบิ่งเอานะคะ ขอกำลังใจนะพี่น้องบ่ขึ้นหลายดอกพี่น้องเอา15นาทีไล่ๆส่งงานไปพี่น้อง เงียบกริบว่าซั่นวะ เมื่อยแฮงพี่น้องมาถึงบ้านก็ทุ่ม6โมงนะคะเมื่อยเอแลเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็นอนนะคะโอ้ย สวัสดีจ้าโอ้ยอุลีบจ้าทางพุ่นหนาวบ่ทางนี้8องศา พี่เพ็ญก็บ่ทันได้บ่ได้ขึ้นจักเที่ยอันหายไป2อาทิตย์ เมื่อยอะโอลีบ แล่นเทิงหมอเทิงอันหยังเทิงอันนั้นเทิงอันนี้นำ โอ้ยหวัดดีจ้าพาไทยไปเรียนแล้วบ่ เตรียมตัวไปเรียนแล้วไป อัน บ่นั่นเด้อยายศรีบ่ขึ้นโดนละ15นาทีเฮ็ดอันคลิปพอให้มันได้นะ หนาว8องศาเย็นลมว่อยๆว่อยๆว่าซั่นวะ ยายศรีก็สิหามาเหินหาเฮ็ด คนกำลังย่างไปเฮ็ดงานเนาะ ก็บรรยากาศยามเช้าเนาะ คนพาลูกพาเต้าไปโรงเรียนนะ มันออลิ อันดอกอันนั้นกำลังก็สิออกเนาะ ดอกไม้ อันนี้ก็ นี่ก็เรื่องอันนี้อะไรกำลังสิแตกดอกนะเพราะฝนเริ่มหายเริ่มหายก็สิแตกแล้วบ่มื้อนี้หาซื้อของจ้าเออไป เอาโลดตามสบาย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดขยัน ขยันก็ได้เงินว่าซั่นนะ บ่ขยันก็บ่ได้เงินว่าซั่นว่า อยู่เมืองนอกนี่หนทางโกยเอาโลดพี่น้องถ้าคนขยัน เออหวัดดีปีใหม่ว่าซั่นว่า เอ้ย จัก เบิ่ง บรรยากาศ เย็นพัดๆจนอันเวินๆพู้น เนาะ กับยามเช้านะ ขยันมานี่ก็ไปว่าซั่นว่าอยู่ทางโกยเฒ่าอยู่เมืองนอกแต่บ่เลือกงานนะ ถ้าบ่เลือกงานนี่โอ้ย พี่น้อง อันนี้มันคล้ายๆเนาะ มันคล้ายๆต้นใบรางจืดเห็นบ่ ใบรางจืดเห็นบ่คล้ายๆเนาะแต่ดูไปดูมาก็คือใบยะนางเนาะ นี่นะ อ่ะ ท่องไว้ งานคือเงิน เงินคืองาน แม่น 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 เนี่ย มันคือต้นรางจืดเด้ โอลิฟนี่ดอกมันเนาะ ดอกมัน แม่น ดอกมันเห็นเนาะ มันคือ มันดีเด้ ว่านรางจืดนี่แก้ทุกอย่างเด้อพี่น้อง เมาเหล้า ว่าซั่นว่ากินเหล้าอมไว้ใต้ลิ้นโลดพี่น้อง อมไว้ใต้ลิ้นโลด ถ้าว่าไปนำหาหมอแก้อ้วกแก้หยังนี่ก็ โอ้ พี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เอาไปต้มไว้ มันแก้ได้ทุกอย่าง โอ้ย แม่นไผน้อ ว่าซั่นว่า เออ โอ้ เอาโทรศัพท์ส่องเบิ่งติ ว่าซั่นว่า โอ้ ว่าต้นอีหยัง ว่าซั่นว่า นี่ มันดูๆ ไปดูมา มันคล้ายๆ แต่ว่าใบรางจืดมันสิใหญ่กว่านี้ ใบมันสิยาวใหญ่ๆ ใบรางจืดอะ คือดอกบักอีจ้อ เวลาเฮาเด็ดดอก ดอกมันเอามาดูดกินน้ำหวานน่ะนะ กินน้ำหวาน บ้านเฮา เวลาหั้น เวลาน้องน่ะไปให้คีโมเด้อพี่นาง นางน่ะไปให้คีโม นางเอาอันไปให้ ไปต้มว่านรางจืด เวลานางเมานะจ๊ะ ว่างวดนี้ก็ 10 เทื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งขาวจนโพนพุ้นน้ำหมอกนะ เขาก็ให้อีก 10 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น จักจั่งใดพี่น้อง กันว่าสิเอาไปไว้ เอาไว้บ้านนะพี่น้อง สิเอาไปรักษาอยู่บ้านล่ะ ว่ามันบ่มีคนเบิ่ง เขาก็เฮ็ดงานเข้ากะเข้าแซวพี่น้อง ก็ว่าสิเอาไปให้น้องอีกผู้น้องเบิ่งอยู่บ้านน่ะ ไปรักษาอยู่บ้านเฮา ตัวอันโรงพยาบาลกับบ้านก็ห่าง 45 กิโลพี่น้อง ขับรถเอา ขับรถเอาพี่น้อง เพราะว่าเขาเข้ากะกลางคืน นางอยู่ผู้เดียว นางลุกบ่ได้แล้ว ย่างบ่ได้แล้ว เฮ็ดแซแวกินข้าวก็บ่ได้ กินข้าวก็ฮากออกฮากแตกฮากแตนพี่น้องเอ้ย ว่านะว่าซั่นว่ามื้อนี้ก็ไปหาหมออีก มื้อวานนี่เขาไปอัน ไปตีอันนั้น ไปตีอัน ไปตีให้เส้นเลือดมันขึ้นนะคะ เขาก็ว่าสิไปหาคีโมนะ ไปคีโมอีก เพราะว่าแต่ก่อนไปใดไปไสมาใดมาไสไปใดมาใดผู้เดียวได้พี่น้อง นางก็เหมาอันโบ๊ทไป โบ๊ทไป 20 นาที เหมาโบ๊ทไป ทีละ 250 250 ไปกลับนะ ไปซ้อมก็เอานางไป ไปนอนอยู่พุ่นเนาะ ไปนอนอยู่พุ่น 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 4-5 มื้อ พอครบก็หา แล้วก็กลับมานะพี่น้อง ก็กลับมา จุดนี้ก็เขาให้อีก 10 เข็มนะพี่น้อง ให้ไปนอนนะคะ ให้เข็มหนึ่งเขาก็สิให้นอนพักผ่อน พักผ่อนอยู่ 4 มื้อ มื้อวันศุกร์ เสาร์ ศุกร์ เสาร์ ศุกร์บ่ายๆ กลับนะคะ ไปนอนอยู่ 3 มื้อนะคะ แต่ว่านี่ก็ไปเองมาเองบ่ได้แล้ว หลานพอดีหลานบ่ได้เรียนนะคะ สิเอาไปไว้บ้าน ไปไว้บ้านให้น้องสาวอีกผู้หนึ่งเบิ่ง ยามลุกยามกลางคืนอยู่ผู้เดียว ย้านล้มย้านหยัง เขาเข้ากะกลางคืนนะพี่น้อง ขาดงานหลายก็บ่ได้ เงินก็ต้องจ่อยว่าซั่นนะ อันแพนกล้องมันสิ ก็สิแลบออก ลองเบิ่งแม่ว่าซั่นว่า อันแลบ แลบหยังน้อว่าซั่นว่า โอ้ยตาย มันไผน้อ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ชื่อหยังน้อว่าซั่นว่า เออ พี่น้อง โอ้ย สวัสดีจ้า ชื่อหยังน้อ บ่ได้เบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เออ ก็หวัดดีนะคะ ขอบคุณเขาจ้ะ ก็มา โพหนึ่งว่าซั่นว่า โอเค โพหนึ่งว่าซั่นว่า กลับมาเราซอยกันนะพี่น้อง บรรยากาศเนาะพี่น้อง เฮาย่างมาจั่งซี้ ผู้บ่าวผู้สาวเขานั่งจีบกันเนาะ เออ เด็กน้อยเขานั่งจีบกันอยู่ เฮาก็สิไปถ่ายเขาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า สวัสดีจ้ะสาวเมืองสิงห์ หวัดดีปีใหม่เด้อ เออ นี่ล่ะ พี่เพ็ญก็ขึ้นจะหามาลัยนะ พี่เพ็ญก็หายไป ว่าซั่นว่า ถึงแล่นไปหาหมอ หาหมอแล่นหน้าแล่นหลัง ยามเช้าก็ไปแต่เช้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปแต่เช้า ตาปูก็ยังบ่ทันตื่นนี่ดอก ไปควงเพิ่นเอาพี่น้อง ไปควงเพิ่นว่าเพิ่นนั่นนั่นบ่ ว่าซั่นว่า ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่นนะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ซอยเหลือตัวเองได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเราไปเบิ่งนะคะ ไปเบิ่งไปเช็ดเนาะ ให้นะคะพี่น้อง เพื่ออัน เราหันหน้าหันหลังบ่ได้นะคะ ย่าก็พอย่านะพี่น้องเอ้ย เออ หยุมหัวกันไป หยุมหัวกันไป หยุมหัวกันมา ตอนสุดท้ายเป็นมาก็คือเก่านะพี่น้อง เออ บางเทื่อเฮาเมื่อยเฮาก็เอาแด่ว่าซั่น เบิ่งข่าวไทย ไทยเฮายังเดือนแรกของต้นปีมีแต่ข่าวแบบนั้นละเนาะ เออ เออ นั่นล่ะ ทำใจก็ยังว่าแต่นั่นแต่ไป นั่นล่ะ ถ้ามันบ่แข็ง เออ มันบ่แข็งก็เบิ่งแหน่มื้อวานนี่ เออ มันจั่งใดเอาธงมาปัก มันแม่นบ่แม่นอันบักเหม็นนั่น บักเหม็นว่าซั่น บักเหม็นว่าซั่นว่า มันใดมันเอาประเทศหนึ่งมาปักธง มันแม่นติพี่น้องเอ้ย ห่วย เอาธงอันสีแดงมาปักเสยว่าซั่นว่า เออ มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง บ้านเฮามันคือสุสร้างทางสร้างไปสร้างเป็นเนาะพี่น้องเนาะ สร้างไปสร้างเป็นนะ สวัสดีค่ะ คุณอ้ามว่าซั่นว่าสวัสดีปีใหม่ว่าซั่นว่าปึ้งว่าซั่นว่าอันนี้กำลังสิออกดอกนี่เนี่ยเห็นบ่ดอกอันนี้กำลังสิออกดอกอันก็ดอกซากุระบ่ กำลังสิออก กำลังสิออกพี่น้อง กำลังสิออก กำลังสิออกนะพี่น้องเนาะ ก็จะย่างอะไรเอาแค่15นาทีพี่น้อง15นาที พอหัน หมากอันนั้นกำลังขึ้นนะหมากอันนี้อัน โอลีฟว่าซั่นว่าโอลีฟว่าซั่นโอลีฟก็มีนะพี่น้องหมากโอลีฟว่าซั่นว่าแต่หมากโอลีฟกำลังสิมานะพี่น้องนี่ เอาส้มๆนะเอาแก้มไวน์แก้มไวน์แก้มนั่นนะพี่น้องเอามาดองแก้มไวน์ บ่มักมันออกหืนๆยกกึกว่าซั่นว่า เนาะยกกึก นะคะได้เวลาก็สิขึ้นเฮ็ดงาน ขึ้นเฮ็ดนาก็เงียบกริบพี่น้อง เป็ดน้อยเป็ดน้อย พู้นโอ๊ยไปตาหน้าเอาไปต้มให้เนาะเพราะนั้น ต้มแซ่บพู้นน่ะ ต้มใส่อั่นใบมะกรูด แซ่บๆว่าซั่นว่า เขาตัดแล้วเห็นเขาตัดแล้วเห็นไหม ตัดแล้วก็เริ่มจะป่งแล้ว เริ่มป่งเริ่มนั่นแล้ว พี่น้อง ปลาหายไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย ปลาหายเบิดแล้วบ่ แปลว่าเพิ่นจับไปแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเย็นหลาย เย็นจนนั่น น้ำแข็งนะพี่น้องน้ำต้นหิมะลงนะพี่น้องน้ำแข็งตรงนี้จนเป็นก้อนคงยงนะพี่น้องโอ้นี่ยังอยู่แปลว่าเพิ่นจับตัวน้อยไป ตัวใหญ่นะ เพราะว่า มันมีหินให้ซ่อนอยู่โตอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เขาปิดอัน อยู่นี่3มื้อพุ่นโตบักใหญ่พุ่นไปเนาะ โตบักใหญ่จอดจอดฟังจ้าว่าซั่นจ้าเดี๋ยวก็ลงแล้วจ้าอันสาวเมืองสิงห์15นาที เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นทำงานแล้ว นู่นโตบักใหญ่พุ่นพุ่น โอ้ยไปตาล เอาไปปิ้งหัวเกลือเกลือท่าเกลือท่าเกลือเอาไปกินเมี่ยงแซ่บๆเมื่อวานเฮ็ดเมืองอันนั้นกัน เมืองไก่นะยังนึกอยาก เฮ็ดเมืองไก่อ้าวพี่น้อง ข่อยลืมกินยาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยเองว่าซั่นว่าเออๆข่อยเองว่าซั่นว่า หยังข่อยเองเอาๆข่อยเองก็ข่อยเองว่าซั่นว่า เอาเตรียมโบกไม้โบกมือพี่น้องจ๋าได้เวลาแล้ว โบกไม้โบกมือบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้นะพี่น้องเนาะ มาเม้ามอยนะ เม้ามอย ให้ฟังนะพี่น้อง ขึ้นไปพี่น้องรักษาช่องไว้เนาะกลับเพื่อได้กลับไปอยู่เมืองไทยเมืองแซวนะพี่น้อง ก็บ่ไหวแล้วปวดหลังแรงพี่น้องปวดหลังแรงแรง เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าอ้อมผู้เฒ่าพี่น้องเราต้องใช้กำลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่พ่อปู่ยิ่งโตใหญ่พี่น้องเอ้ยใหญ่ เท่ากับผัวเลยค่ะโตบักใหญ่นะคะพี่น้องแล้วโตสูงนำทีนี่ แล้วไปจ้างเขามันก็ แพงนะคะพี่น้องเราเฮ็ดเองนะคะ ไว้เองว่าซั้นเฮ็ดแล้วรอไว้ว่าซั้นรอไว้เอาสมบัติว่าซั้นว่าเผื่อเขาสิยกสมบัติให้เราฮ่าๆว่าซั้น <laughs> แม่นบ่แม่นบ่ใช่ไหมคุณอ้ำ เผื่อไว้ว่าซั้นว่าเราต้องรอไว้เดะว่าซั้นว่า ว่าซั้นว่าเผื่อเราจะได้สมบัติเขาว่าซั้นว่า <laughs> บ่ได้ดอกหลานเขา <laughs> ไว้ให้หลานเขาเนาะเราบ่ได้ก็ไว้เอาไว้ให้หลานว่าซั้นว่า <laughs> แม่นเดะ เราบ่ได้ส่ำมันเหอะลูกเราได้ดอก <laughs> เขาบ่เราบ่มีสิทธิ์ดอกเขาจดทะเบียนไว้ให้หลานเขาเบิดแล้วอาโอเคบ๊ายบาย <laughs> พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่แวะมาส่งให้นะคะได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว <laughs> บ๊ายบาย